ทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งเนี่ยมันก็คือผืนป่าที่เราเปรียบเสมือนเป็นไข่แดงครับแล้วก็ไข่ขาวที่ล้อมรอบเนี่ยเป็นป่าอนุรักษ์ซึ่งเป็นผืนป่าที่มันใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอุษาคเนย์แห่งนี้พื้นที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพมันยิ่งสูงและความพิเศษที่ต่างไปจากผืนป่าอื่นๆเลยนี่ก็คือว่ามันเป็น จุด รวมของเขตการกระจายของสัตว์ป่าในแต่ละ ภูมิศาสตร์ สัตว์ทางใต้ก็ยังมาเจอในจุด บริเวณนี้สัตว์ทางเหนือก็ยังเจอในบริเวณนี้ตะวันออกตะวันตกเนี่ยมันมันมาเจอในบริเวณนี้มันทำให้เป็นพื้นที่ที่มันมีความหลากหลายทางชีวภาพที่สูงกว่าพื้นที่อื่นๆคราวนี้มามองในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่า จำนวนของประชากรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดต่างๆเนี่ยลดน้อยลงไปมากจนบางที่แทบไม่มีเลย นะครับแต่ว่าในผืนป่าตะวันตกเนี่ยเป็นผืนเดียวที่ยังมีประชากรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่ในปริมาณที่สูงกว่าที่อื่นในประเทศถ้ามันมีสัตว์ใหญ่อยู่เนี่ยมันตอบ โจทย์หลายๆอย่างเพราะว่าสัตว์ใหญ่เองเนี่ยเราใช้เป็นเหมือนกับตัวชี้วัดความสมบูรณ์หรือว่าความสมดุลของระบบนิเวศได้ความสัมพันธ์ในระบบนิเวศนี่แหละมันมันเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นกันว่า ไอ้ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งเนี่ยน่าจะมีความน่าสนใจในเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เลยเป็นที่มาของโครงการที่ผมทำการ ศึกษาวิจัยในเรื่องของความหลากชนิดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในพื้นที่ผืนป่ามรดกโลกทางธรรมชาติป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งครับ ข้อมูล ทางด้านวิชาการเกี่ยวกับพวกสัตว์ป่าเรื่องอะไรพวกนี้คือเราก็เราก็ต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับ วิถี ของการวิจัยเองเนี่ยในเรื่องของการใช้อุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆเทคนิคการวิจัยสัตว์ป่าพวกนี้ครับก็จำเป็นต้องมี ความรู้เบื้องต้นพวกนี้ก่อนถึงจะเข้าไปวิจัยในพื้นที่ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มัน จำเป็นที่จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในภาคสนามเองเนี่ย เพราะฉะนั้นหลายเทคนิคหรือหลายเหตุการณ์เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ศาสตร์อย่างอื่น ควบคู่เข้าไปด้วย การดำรงชีวิตในป่า อ่าอันนี้จำเป็นมากๆเลยมันนั้นอยู่ในป่ามันต้องมีมี วิธีการที่จะ ใช้ชีวิต ที่มันมันเป็นระเบียบและแบบแผนมากเลยนะครับคือคุณคุณนอกลู่นอกทางไม่ได้เลยเพราะว่าการการนอกนอกลู่นอกทางนะมันหมายถึงอันตรายกับสภาพที่เส้นทางที่มันไม่ใช่ถนนลาดยางอย่างเงี้ยการเข้าไปเนี่ยความรู้เรื่องของ เทคนิคเรื่องเครื่องยนต์ถ้าเกิดมันเสียกลางทางมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพอรู้เบื้องต้นรู้วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้น แม้แต่การกินอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อาหารที่จะต้องกินแต่ละวันในป่าก็ก็จะต้องมีความสามารถในเรื่องของการปรุงอาหารในเรื่องการทำกับคงกับข้าวกับปลาอะไรพวกนี้นะครับ เตรียมเสบียงยังไงไม่ให้มันมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป ที่นอน ในสภาพพื้นที่ที่ไม่สามารถกางเต็นท์ได้จะต้องกางเปลเทคนิคการผูกเปลเป็นยังไงถ้าดูฝนผูกยังไงฤดูแล้งผูกยังไงในเรื่องของพวกนี้เนี่ยมันเป็น เรียกได้ว่าเป็นชุดความรู้พื้นฐานอีกอีกชุดหนึ่งเลยล่ะที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการเลยเพื่อที่จะมา support งาน สำรวจและวิจัยให้สามารถลุล่วงไปได้ ฤดูกาลเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่าง ในการเข้าไปอยู่ในป่าให้พร้อม ฤดูฝนถ้าคุณไม่มีไฟชีตเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางนอนเปียกทั้งคืนนี่คงเป็นไปไม่ได้อย่างนี้สภาพของรองเท้าเหมือนกันนะครับ อย่างเจ้าหน้าที่ที่ทุ่งใหญ่เองที่ที่ผมเข้าเข้าไปด้วยกันเนี่ย ช่วง ฤดูหนาวเนี่ยก็จะใช้รองเท้า คอมแบทหรือรองเท้าผ้าใบในการเดินส่วนฤดูฝนก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทนี่เฉพาะรองเท้านะครับ แล้วมันจะมีพวกข้าวของเครื่องใช้อื่นๆอีกจำนวนมากเลยนะที่ที่จะต้องปรับไปตามฤดูกาลให้มันเหมาะสมกับการทำงานในป่าให้ได้ มันในเป้หนึ่งใบของเราเนี่ยก็คือต้องมี ชีวิตอยู่รอดได้ นั่นหมายความว่าบ้านก็ต้องอยู่ในเป้เราใช่ไหมครับครัวก็ต้องอยู่นะครับ accessory เครื่องเขาทั้งหลายที่จะเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรเราต้องแบกใส่เป้ไปทั้งหมด รวมกับอุปกรณ์วิจัยด้วยที่จะต้องเอาไป คือในป่ามันมีอุปสรรคเยอะนะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ต้องพูดถึงปัญหาหรอกมันเป็นความจำเป็นในการดำรงชีพนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า ไม้ล้ม ขวางเส้นทางอย่างเงี้ยรถเราไปไม่ได้เราจะทำยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นนักวิจัยอย่างผมกับการที่มีมีดพร้าหนึ่งอันเนี่ยกับการที่จะต้องไปฟันต้นไม้ต้นใหญ่ๆเพื่อที่จะให้ผ่านไปได้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องยาก รถติดหล่มเนี่ยอย่างเจ้าหน้าที่ทุ่งใหญ่เองเขาใช้ศัพท์หนึ่งเขาใช้ว่า กระดี่รถ วิธีการคือการเอา ไปตัดท่อนไม้มาหนุนแล้วก็มีไม้ มีไม้ ที่ทำเป็นไม้ยาวๆเหมือนไม้คานนะมางัดรถ แล้วเจ้าหน้าที่ห้าหกคนก็พากัน โยกรถอะครับเนี่ยเขาเรียกเขาเขาใช้ศัพท์กันว่ากระดี่รถเพื่อที่จะให้หลุดออกมาจากหล่มตรงนั้น เพราะว่าการถ่ายภาพก็คือศาสตร์ของการถ่ายภาพนั่นแหละมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าของผมถ้าจะต่างก็คือภาพที่ถ่ายมันจะไม่ ไม่เฉพาะภาพที่ออกมาให้มันสวยงามเพราะนั้น อันที่มันเป็นการวิจัยเนี่ยภาพนั้นคือภาพเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามันมี ชนิดนี้อยู่นะมันคือสัตว์ชนิดนี้มันคือพวกนี้เพราะนั้นร่องรอยต่างๆที่มันไม่ใช่ภาพสัตว์ถ้าคุณถ่ายภาพสัตว์ป่าก็จะไปเจอตัวสัตว์ใช่ไหมครับอันนี้รอยตีนก็มีรอยโคลน ที่มันป้ายอยู่ที่โคนต้นไม้ซึ่งพวกนี้แหละมันเป็น ภาพที่เราต้องถ่ายเก็บบันทึกไว้หรือแม้แต่กองมูล เหมือนเหมือนเราก็มานั่งดูว่าอันนี้ขี้ของอะไรอันนี้กองมูลอะไรพวกนี้ครับพวกนี้ก็ถูกบันทึกทั้งหมดนี่เป็นการถ่ายภาพที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์กับ ชนิดพันธุ์สัตว์ป่านั้นๆที่เราสำรวจพบในพื้นที่การทำงานวิจัยแล้วมันมันมีภาพสวยๆมาประกอบด้วยมาสื่อสารต่อเนี่ยผมว่ามันมีความจำเป็นถ้าเกิดว่าผมบอกว่าป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งมีช้างแล้วผมมีแต่รอยกองมูลช้างกับรอยตีนช้างเอามา กับภาพช้างฝูงอย่างเงี้ยมันก็มันก็เห็นชัดนะว่าเออความความน่าสนใจว่า ป่ามันมีความสำคัญน่ะ มันมีสัตว์ขนาดใหญ่อยู่มันควรที่จะเป็นภาพช้างฝูงมากกว่าที่จะเป็น รอยตีนช้างหรือว่ากองมูลช้าง การเรียนรู้เข้าใจวิถีหรือว่าเข้าใจ อุปนิสัยการดำรงชีวิตการหาอยู่หากินการอยู่อาศัยของสัตว์ป่าเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเดาใจได้ว่าสัตว์มันจะอยู่บริเวณไหนหรือจะออกตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย แล้วการถ่ายภาพก็คือการไปในตำแหน่งนั้นตามที่ตามที่เรามีข้อมูลอยู่ สัตว์ป่านะมันกลัวคน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ผมกับเขาจะได้มาเจอกันแล้วให้ผมกดชัตเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องยากมากต่อให้เราเดาใจอ่ะเหมือนจีบสาวนั่นแหละ เราเดาใจปั๊บเนี่ยโอกาสที่เขาจะเห็นด้วยหรือว่าตรงกันกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก การใช้กล้องดักถ่ายภาพมันไปตอบ โจทย์ตรงนี้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับการที่ว่าสัตว์มันกลัวเรา ตัวมุมภาพตัวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย เราก็ต้อง create กันเองว่าเราต้องการภาพแบบแนวไหนมันจะมีบางบางภาพถ้าเกิดว่าจะดูดูในกล้อง Camera Trap ที่ผมถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีภาพเราออกไปก่อน เราเซตเสร็จแล้วเราก็เราก็จะเราก็จะเดินผ่านกล้องว่า สัตว์มันต้องมาทิศนี้แหละ ประสาทสัมผัสที่ดีมากๆของของสัตว์ป่าเลยเนี่ยก็คือ กลิ่นจมูกกับกับหู เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยที่มันอยู่ติดอยู่กับตัวกล้อง Camera Trap เนี่ยเป็นที่ดึงดูดมาก นั้นกล้อง Camera Trap ที่ผมตั้งไว้ในป่ามันจะมาพร้อมกับ ภาพของช้าง ที่มันจะใช้ งวงมาแล้วก็พยายามที่จะดึงกล้องออก มาพร้อมกับสมเสร็จที่จะมาดมกล้อง แล้วก็เสือ โคร่งที่เราบางทีก็จะเห็นเป็นเส้นหนวดอยู่ที่หน้ากล้องอยู่หลังจากนั้นมันก็หันหลังใส่แล้วก็ยกหางขึ้นมาแล้วก็สเปรย์ใส่หน้ากล้องเป็นฝ้าไปเลย มีภาพหนึ่งครับภาพภาพของ ทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกภาพทุ่งที่ <coughs> หลังจากเกิดไฟไหม้แล้วแล้วมันเป็นหญ้าระบาดนะครับ คือในเช้าวันนั้นผมไปผมไปแต่เช้าเนี่ย ช้างกับกระทิงมันมารวมกันในทุ่งนั้นน่ะประมาณร้อยกว่าตัว คืออาหารมันสมบูรณ์มากแล้วก็มีทั้งช้างซึ่งไม่ใช่โขลงไม่ใช่ฝูงเดียวแน่นอน มันมันเหมือนมางานปาร์ตี้กันกับทุ่งหญ้าระบาดที่กำลังขึ้นมา แล้วผมใช้ว่าโอ้โหนี่มันเป็นสวรรค์เลยนะ มันเป็นแบบ เราเคยเห็นแต่สัตว์ขนาดใหญ่ในแอฟริกาตามภาพสารคดีต่างๆแต่ว่าในประเทศไทยเราภาพแบบนี้มัน ไม่เคยเห็นนะ ผมใช้คำว่าสวรรค์นะอืม สัตว์ป่าเองก็เป็นครูอย่างหนึ่งที่ที่สอนให้ผมเห็นว่าธรรมชาติหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นไปยังไงเนี่ย ผมว่าสภาวะนี้มันทำให้เรานิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีภูมิต้านทานที่จะเผชิญกับชีวิตได้มากขึ้น